ถาบันปอเนาะเนี่ยที่ว่า มีมานานแต่ก็ยังทันสมัย เพราะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าในช่วงโควิดเนี่ย ก็คือเราอยู่บ้านก็เหมือนเราอยู่ปอเนาะนะครับ สิ่งที่อาจจะเป็นทางออก ของ จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้ คือสถาบันปอเนาะเนี่ย เวลามีเหตุการณ์เนี่ยสถาบันปอเนาะเนี่ยจะไม่ยุ่งกับการเมืองเนี่ยผมมานี่ตอนแรกผมใส่เสื้อที่มีตาพรรคเนี่ยผมต้องถอดเสื้อ เพราะสถาบันปอเนาะเนี่ย ถ้าเราศึกษาเท่าที่ผมดูเนี่ยในภาคใต้เนี่ย เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง นะครับ จะเห็นได้ว่าแต่การเมือง หรืออำนาจเนี่ยชอบมายุ่งเกี่ยวกับสถาบันปอเนาะนะฮะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2502 นะตอนนั้นก็เกิดการไม่ไว้วางใจ ก็ให้สถาบันปอเนาะของเราเนี่ย เราเคยอยู่กันดีๆ ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนนะ แล้วก็มีกำหนด ต้องขึ้นทะเบียนให้ชัดเจน ถ้าจำไม่ผิดปี 2510 หรือ 14 นะ ตอนนั้นก็มีปอเนาะอยู่ 426 ปอเนาะ คือต้องไปตีทะเบียนนะ <laughs> ต้องไปขึ้นทะเบียนนะจริงๆมันเป็นการเรียนรู้อยู่ แล้วก็มี หลายครั้ง เกิดความขัดแย้ง อันนี้แสดงให้เห็นว่าสถาบันปอเนาะเนี่ย มีความมั่นคงที่จะให้เกิดการเรียนรู้ และเป็นเกียรติยศ ของ พี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะ เป็น มรดกที่คู่กับ พี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เวลาพูดถึงสถาบันปอเนาะ คนทั้งโลกก็จะพยายามมองมาที่ประเทศไทย โดยเฉพาะใน 3 จังหวัด ผมคิดว่า สถาบันปอเนาะ ก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะ การศึกษา ตั้งแต่ในเปล จนถึง หลุมฝังศพเนี่ยก็คือสถาบันปอเนาะ